ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ Jamong เข้าทางนี้ ทางทางนี้เก่งมากลูก <laughs> ไปไหว้พระก่อน Jamong ไหว้พระก่อน Jamong ไหว้พระก่อนลูกสาธุเก่งมากอาโชว์ไหว้พระหรือยัง เก่งมาก โอ้เก่งทั้งคู่เลยวันนี้โรงเรียนพี่มองหยุด ก็เลยได้มาส่งน้องนะครับ Jamong จำโรงเรียนตัวเองได้ไหมลูก สวัสดีครับคุณครูก่อนเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปลูกไป Jamong ไม่ได้ไปหรอกลูกมา เออ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Jamong สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ลงเดิน
โอเค bye bye น้องก่อน bye bye น้อง ได้เดี๋ยวแม่มารับ เก่งมากเข้าห้องครูอามเลยลูกไป โอเคไป
เดี๋ยวรออยู่นี่ รออยู่ ไปแล้วหันมามอง